สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นรนนท์บุญยืนนะครับ เป็นศัลยแพทย์นะครับก็เชี่ยวชาญเรื่องการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ แล้วก็เรื่องของการผ่าตัดโรคอ้วนนะครับ ประจำที่โรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ การผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยคือการ เป็นเทคโนโลยีการผ่าตัดหนึ่งนะครับ ที่มีการ ใช้อุปกรณ์คล้ายๆกับกล้องเนี่ยใส่เข้าไปในช่องท้องนะครับ หรือช่องอกนะครับ หรือว่าพื้นที่บางส่วนนะฮะโดยที่เพื่อ เว้นเรื่องของการผ่าตัดเปิดแผลใหญ่นะครับแบบเดิมนะครับ โดยการใส่กล้องเข้าไปแผลทางเข้าก็จะเล็กลง แล้วก็จะมีอุปกรณ์พิเศษนะครับในการใส่เข้าไปในบริเวณที่ผ่าตัด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะลดความกังวลเรื่องของความเสี่ยงของเรื่องของแผลที่มีขนาดใหญ่ นะครับ ช่วยลดผลแทรกซ้อนจากแผลนะครับ บางหัตถการเนี่ยก็จะใช้เวลาเนี่ยสั้นกว่าการผ่าตัดแบบเปิดด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้สำหรับโรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์เรานะครับ ก็มีอุปกรณ์ที่สามารถรักษาด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องได้นะครับ ก็เช่นนะครับ เรื่องของการผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบนะครับ ด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ การผ่าตัดไส้เลื่อนขาหนีบนะครับ ด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ ก็คือแผลเดียวเนี่ยสามารถทำไส้เลื่อนได้ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ แล้วก็การผ่าตัดผ่านกล้องเกี่ยวกับเรื่องของสูตินารีเวชนะครับ ในผู้หญิงที่เข้ารับการผ่าตัดเนี่ยก็จะมีความกังวลเรื่องของบาดแผลที่มีขนาดใหญ่นะครับ การผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยก็ จะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้มากนะครับ รวมถึงการผ่าตัดผ่านกล้องอื่นๆนะครับ เช่นเรื่องของเนื้องอกลำไส้นะครับ หรือว่าเนื้องอกบริเวณกระเพาะนะครับ และล่าสุดก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับการผ่าตัดผ่านกล้องที่ช่วยในการรักษาโรคอ้วนนะครับ ก็อันนี้ก็ทำผ่าตัดผ่านกล้องได้เช่นกัน นะครับครับ ก็สำหรับคำถามที่ว่าใครเหมาะสมแก่การผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ จริงๆเนี่ยหัตถการในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรื่องของการผ่าตัดเนี่ยนะครับ มันจะกำลังเดินทางเข้าสู่การผ่าตัดด้วยกล้องเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อจำกัดในการผ่าตัด ผ่านกล้องเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ ก็จะมีอยู่บ้างนะครับ เช่นในคนไข้ที่มีโรคประจำตัวรุนแรงนะครับ เนื่องจากการผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยมีการใส่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในช่องท้องเพื่อเพิ่มพื้นที่ของการผ่าตัดนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจรุนแรงนะครับ ไม่สามารถทนต่อการเพิ่มขยายอัดแก๊สเข้าไปในช่องท้องได้เนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดในการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ ก็จะมีคุณหมอพิจารณาประเมินสภาพปอดและหัวใจก่อนผ่าตัด อยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่เหมาะแก่การรักษาผ่านกล้องบ้างนะครับ ก็นี่จะเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับ คนที่ห่วงเรื่องของบาดแผลนะครับ คนไข้ที่มีรูปร่างใหญ่ รูปร่างอ้วนนะครับ หรือคนไข้ที่เคยผ่าตัดมาก่อนนะครับ ต้องการหามุมมองทางเข้าของการผ่าตัดเข้าไปหามุมมองบริเวณใหม่ๆเนี่ยก็เหมาะสมกับการผ่าตัดผ่านกล้องเช่นกัน ครับพูดถึงเรื่องของการรักษาโรคอ้วนในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของโรคอ้วนเนี่ยมีเป็นปัญหาทางสุขภาพปัญหาหนึ่งเลยนะครับมันเป็นหนึ่งในโรคเขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง นะครับจะเป็นพวกความดันเบาหวานอะไรเงี้ยโรคอ้วนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับถ้าดูสถิติในคนไทยเนี่ยครับนะครับในคนไทยเนี่ยทั้งหมดเกือบ70ล้านคนเนี่ยนะครับเกือบ1ใน3นะครับ มีปัญหาเรื่องของโรคอ้วนนะครับแต่ประมาณในกลุ่ม1ใน3เนี่ยนะครับมีประมาณเกือบ7ล้านคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของอ้วนรุนแรงนะครับหรือว่าดัชนีมวลกายเนี่ยเกิน30นะครับกลุ่มนี้เราจะเรียกว่ากลุ่มโรคอ้วนทุพพลภาพโรคอ้วนทุพพลภาพน่ากลัวยังไงนะครับก็คือมันจะมีปัญหาเรื่องของโรคแทรกซ้อนที่มาจากโรคอ้วนนะครับได้แก่โรคเบาหวานนะครับโรคความดัน นะครับบางคนจะสังเกตว่าปวดแข้งปวดขาปวดเข่าตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับปวดหลังปวดเอว นะครับบางคนมีภาวะนอนกรนนะครับมีภาวะสะดุ้งตื่นกลางคืนเราเรียกว่าภาวะทางเดินหายใจอุดกั้นขณะหลับนะครับพวกนี้ทำให้ปอดหัวใจทำงานหนักนะครับในผู้หญิงบางคนมีภาวะประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยมีผลมาจาก ความอ้วนทั้งนั้นนะครับรวมถึงมะเร็งบางชนิดนะครับมะเร็งบางชนิดเนี่ยมีความสัมพันธ์กับโรคอ้วนเช่นกันนะครับเช่นในผู้หญิงก็คือพวกมะเร็งเยื่อบุมดลูกมะเร็งหลอดอาหาร นะครับในผู้ชายก็เช่นกันนะครับก็มีความเสี่ยงต่อมะเร็งได้ นอกจากนี้ภาวะแทรกซ้อนรุนแรงนะครับเช่นโรคหัวใจนะครับโรคสมองเส้นเลือดต่างๆนะครับก็อาจจะมีปัญหาได้ ทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่าโรคอ้วนมันมีภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องมาทำการรักษานะครับมันก็จะมีไล่ตั้งแต่คุมอาหารออกกำลังกายนะครับเรื่องของการใช้ยาที่ปลอดภัยนะครับเรื่องของการ กลืนกล้องใส่บอลลูนหรือว่าจนถึงขั้นของการผ่าตัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอ้วนแต่ละคนเนี่ยการรักษาไม่เหมือนกัน นะครับคนอ้วนน้อยอาจจะมีการรักษาให้ทางเลือกมากคุณอาจจะไปออกกำลังกายคุมอาหารก่อนก็ได้หรือว่าใช้ยาก่อนแต่ในคนที่อ้วนทุพพลภาพแล้วนะครับมีโรครุมเร้าเยอะแล้วเนี่ยการเลือกวิธีที่ถูกต้องเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าความรุนแรงของโรคแทรกซ้อนเนี่ยมันไม่ได้รอเราไปลดน้ำหนักเพราะฉะนั้นถ้าเราประวิงเวลาออกไปเนี่ยนะครับโรคแทรกซ้อนเหล่านี้อาจจะกำเริบมากขึ้นได้ นะครับการผ่าตัดโรคอ้วนเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการผ่าตัดมันเป็นการรักษาโรคอ้วนที่ช่วย ลดน้ำหนักได้รวดเร็วที่สุดแล้วก็ ช่วยลดน้ำหนักให้ยืนยาวที่สุดเมื่อเทียบกับวิธีอื่นนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับแต่ในกลุ่มคนที่เหมาะในการผ่าตัดเนี่ยตามแนวทาง เวชปฏิบัติเรื่องของการผ่าตัดโรคอ้วนนะครับแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือดูที่ค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI มากกว่า 32.5 นะครับบวก1โรคร่วมนะครับเช่นเป็นเบาหวานนะครับเป็นความดันไขมันโลหิตสูงไขมันพอกตับอะไรเงี้ย นะครับพวกนี้ก็จะเป็นโรคร่วมนะครับ 32.5 บวก1โรคร่วมนะครับหรือ 37.5 ไม่ต้องรู้โรคร่วมนะครับคนไข้กลุ่มนี้จะมีเกณฑ์ในการแนะนำเรื่องของการผ่าตัด นะครับการผ่าตัดก็จะมีหลากหลายวิธีนะครับแพทย์ก็จะแนะนำว่าผ่าตัดแบบไหนเหมาะสมกับใครนะครับและที่สำคัญเลยคือความตั้งใจของคนไข้นะครับในการเข้ารับการรักษาถ้าคนไข้มีความตั้งใจเนี่ยผลลัพธ์ของการผ่าตัดเนี่ยก็จะออกมาดี นะครับก็คือหมอช่วยครึ่งหนึ่งความตั้งใจของคนไข้อีกครึ่งหนึ่งนะครับก็ผลลัพธ์เรื่องของสุขภาพนะครับโรคร่วมต่างๆก็จะดีขึ้นหลังจากน้ำหนักที่ลดลงได้เพียงพอ ครับก็สำหรับโรคอ้วนนะครับก็ทางโรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์ของเรานะครับก็สามารถทำการรักษาด้วยการผ่าตัดได้นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีเคสที่เข้ามารับคำปรึกษาและได้ทำการผ่าตัดไปแล้วนะครับในเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยคนไข้ก็ ไม่มีผลแทรกซ้อนอะไรนะครับแล้วก็พึงพอใจกับน้ำหนักที่ลดลงนะครับก็ในช่วง น่าจะประมาณ1เดือนกว่าๆก็สามารถลดลงมาได้10กว่าโลนะครับแต่การผ่าตัดโรคอ้วนเนี่ยจริงๆน้ำหนักที่เราคาดหวังไม่ใช่แค่10โลนะครับโดยส่วนมากก็ขึ้นอยู่กับวิธีด้วยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะสามารถลดได้ประมาณ 60-70% ของน้ำหนักที่เกินขึ้นมานะครับหรือว่าเราเรียกว่า excess weight loss นะครับก็คือเกินเท่าไหร่ลดลงมาได้ 60-70% แต่ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจบางคนออกกำลังกายเพิ่มก็สามารถลดลงมาได้จนถึงน้ำหนักที่ควรจะเป็นเลย นะครับก็และโดยภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเน้นว่าสุขภาพดีขึ้นนะครับผลเลือดดีขึ้น นะก็ถ้าคุณภาพชีวิตคนไข้ดีขึ้นเนี่ยก็ถือว่ามันประสบความสำเร็จ สำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องปรึกษาเรื่องของการผ่าตัดอย่างเดียวนะครับรู้สึกว่าตัวเองเริ่มน้ำหนักขึ้นแล้วนะครับรู้สึกว่าต้องมีการควบคุมโภชนาการมีแนวทางไหนบ้างก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ก่อนนะครับก็ตั้งแต่เราก็จะมีแนวทางแนะนำตั้งแต่การคุมอาหาร นะครับการเลือกโภชนาการนะครับการใช้ยานะครับทางพิษณุเวชอุตรดิตถ์เราก็มีตัวยาที่ช่วยในการเรื่องของการควบคุมความหิวคุมอาหารต่างๆนะครับการมาปรึกษาในโรงพยาบาลเนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ยาที่ได้ผลปลอดภัยนะครับก็มีคุณหมอเขาปรับยาปรับอะไรให้ก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของผลแทรกซ้อนจากการใช้ยาจนถึงว่าถ้าเราหรือว่าเราน้ำหนักเยอะมากๆเนี่ยก็จะมีแนวทางแนะนำต่อๆไปเช่นการใส่บอลลูนกระเพาะหรือว่าการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยครับก็สามารถเข้ามาคุยหรือปรึกษาได้ครับ